สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูวิธีการสร้างห้องบนระบบปฏิบัติการ Android นะคะสำหรับชาว jieshuo ก่อนนะคะ สร้างห้อง Clubhouse นะคะ สร้างห้องบนแอปพลิเคชัน Clubhouse ที่เราต้องบอกวิธีการสร้างห้องบน jieshuo ก่อนเพราะว่าบน TalkBack เนี่ยลองทำดูแล้วนะคะ มันไม่สามารถสร้างได้ค่ะทุกคนเดี๋ยวต้องไปถามพี่ๆที่เขาใช้ TalkBack ก่อนนะคะ ว่ามันทำยังไงนะคะ แต่สำหรับเราเราใช้ jieshuo สร้างมันง่ายมากเลยค่ะทุกคน โอเค ใครอยากรู้อยากทราบแล้วว่ามันทำยังไงนะคะ เดี๋ยว มาตามรับชมและรับฟังกันได้พร้อมๆกันณเวลานี้เลยค่ะโอเคเราเข้า Clubhouse ก่อนนะคะ
หน้าหลักปุ่ม One U I Home ข้อรวมแท็บเปิดเน็ตทิกเฟสไลน์คลาสแท็บ Clubhouse
แล้วเราก็ ต้องใช้สองนิ้วปัดไปทางซ้ายนะคะ บนหน้าจอแต่ต้องปัดแถวแถวเหนือปุ่มโฮมนะคะ เพราะว่าอย่างที่ว่าไว้นะคะก็คือ Clubhouse มันอัปเดตใหม่แล้วปุ่มสร้างห้องมันหายไป ไม่สามารถทำให้ TalkBack หรือ jieshuo Screen Reader เข้าถึงได้นะคะ โอเค แต่มันก็เลยต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะคะ มันถึงจะสร้างได้ jieshuo มันเปลี่ยนหน้าง่ายแล้วนะ อยู่แล้วนะคะ มันก็เลยไม่ยาก โอเคเรามาเริ่มดำเนินการกันเลยนะคะ ใช้สองนิ้วปัดไปทางซ้าย
R T
ขออภัยนะคะ ขออภัยค่ะ มันไปโดนอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน
พี ซี Clubhouse H Q P C Clubhouse H P C Clubhouse H Q Hand Raising for Room R สิบหก ห้า
มันจะติดยากหน่อยนะคะ
พี ซี Clubhouse Circular Background
อ่า พอ ถ้ามันติดแล้วเนี่ย เวลาเราใช้นิ้วแตะตรงกลางหน้าจอดูมันจะขึ้นแบบนี้
Image Button Search ค้างไว้เพื่อพูดคุย Image Button Search ค้างไว้เพื่อพูดคุย Circular Background
มันจะขึ้น circular background แล้วก็ปุ่ม image image ก็คือปุ่มไม่มีป้ายกำกับ อ่า แล้วทีนี้เราจะสร้างในรูปแบบแรกก็คือเพื่อนของเพื่อน แต่ถ้าเราอยากรู้ว่า ตอนนี้เราอยู่หน้าโหมดไหนให้เราใช้ทักษะใช้หนึ่งนิ้วค่อยๆลูด ดูบนหน้าจอค่ะ เพราะมันจะไม่สามารถปัดได้ ถ้าเราปัดนี่มันจะสไลด์สไลด์สไลด์ไปเรื่อย ไปโดนบ้านไปโดนโหมดอื่นมั่วหมดเลยนะคะ
Circular Background Image เพื่อนของเพื่อน
ค่อยๆ อ่า เพื่อนของเพื่อนเนาะ
Circular Background ค้างไว้เพื่อพูดคุย
ตอนนี้มันอยู่ในโหมดค้างไว้เพื่อพูดคุย ให้เรามาโฟกัสอยู่ที่
Image button
ปุ่ม Image แล้วปัดขวาไปค่ะ
Image button Image button
อ่า แล้วเราก็ใช้หนึ่งนิ้วรูดดูใหม่ เมื่อได้ยินเสียง ซาวของ jieshuo เนี่ยมันดังตึ้งแล้วนะคะ มันเลื่อนหน้าแล้ว
Image button ขึ้น Circular background
เพื่อนของเพื่อนอยู่เนาะ
แต่เพื่อถ่ายทอดสด
แต่เพื่อถ่ายทอดสดแล้วนะคะ
Circular background เพื่อนของ Image button Circular background Circular background Circular background เพื่อนของเพื่อน
โอเค พอเราเจอ
Image button แต่เพื่อถ่ายทอดสด
แต่เพื่อถ่ายทอดสดเราก็ขยับนิ้วลงมาที่ปุ่ม
Image button
เหนือปุ่มโฮมแล้วก็เคาะเข้าไปค่ะ
Circular background
ถ้ามันยังไม่ติด
Image button
ถ้ามันยังไม่ติด มันยังไม่เข้าไปตรงหน้าสร้างห้อง
Circular background
ถ้าเราไม่มั่นใจ
Image button
เราเลื่อนดูใหม่
แต่เพื่อถ่ายทอดสด
อ่ะ
Image button Image button
แต่
ปาร์ตี้ถ่ายทอดสด
อ่า ครั้งนี้แหละได้และ ได้แล้วค่ะ อืม มันก็จะมีปาร์ตี้เริ่มถ่ายทอดสด ถ้าเรากดเข้าไป มันก็จะสร้างห้องขึ้นมาเลย อ่า ปัดซ้ายมาสำรวจดูค่ะ
ลิงก์ที่ปักหมุด
ลิงก์ที่ปักหมุดนี่ก็คือ เราจะอนุญาตให้ตัวเราเองและคนอื่นนำลิงก์มาปักหมุดในห้องเราไหม ถ้าเราไม่อนุญาตเราก็ปิดไปเลย
อนุญาตให้แชทในห้อง
อนุญาตให้แชทในห้องก็ด้วยค่ะ ถ้าเกิดเราไม่อยากให้เขามาพิมพ์ข้อความในห้องเรา เราก็ปิดไปเลย
เช็คบัค
ใส่ชื่อ ตรงนี้คือห้อง คือช่องใส่ชื่อนะคะ เราจะใส่หัวข้อหรือชื่อห้องว่าอะไร
ใครๆก็สามารถเข้าร่วมได้ ห้องสาธารณะ ห้องสาธารณะใครๆก็สามารถเข้าร่วมได้
ที่มันเขียนว่าใครๆก็สามารถเข้าร่วมได้นี่ ก็ก็คือหมายถึงว่าเพื่อนที่เราติดตามไว้แล้วก็เพื่อนของเพื่อนเราด้วยนะคะทุกคน แต่ไม่มั่นใจว่าสร้างแบบนี้ถ้าเราแชร์ห้องไปให้คนที่เรายังไม่ได้ติดตาม หรือใครที่ยังไม่ได้ติดตาม เราหรือเพื่อนของเราก็ตามเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะเข้าได้หรือเปล่า แบบคนที่เพิ่งสมัครใหม่อะไรเงี้ย
เฉพาะเพื่อนเท่านั้นที่จะได้รับการแจ้งเตือน
อันนี้เขาหมายถึงเฉพาะเพื่อนของเราเท่านั้นที่เราติดตามเขาไว้เท่านั้นที่จะได้รับการแจ้งเตือนว่าตอนนี้เราเปิดห้องแล้วนะคะ พอเราทำอะไรทุกอย่างเสร็จปุ๊บ เราก็
หน้าหลักกลุ่ม การกลับล่าสุดการสนทนาส่วนตัวเพิ่มลิงก์อันเพิ่มลิงก์เพิ่มลิงก์ที่ปักหมุด
เราก็มากดตรง
ปักลิงก์กลับไปลิงก์ปาร์ตี้ถ่ายทอดสด
นี่ปาร์ตี้ถ่ายทอดสดเลยนะคะทุกคน มันก็จะเป็นการสร้างห้องให้แล้วค่ะ อ่ากดย้อนกลับมาก่อน
ปาร์ตี้ถ่ายทอดสดปาร์ตี้ถ่ายทอดสดกลับกลุ่มการสนทนาส่วนตัวแอป
โอเค ทีนี้เราจะพาทุกคนมาสร้างห้องแบบโหมดสาธารณะกันนะคะ ก็คือ Public เราแชร์ห้องไปที่ไหนใครก็สามารถเข้าได้นะคะ บางทีมันชอบเลื่อนไปโดนแบบ ที่เขาเปิดการ replay เวลาคุยกัน หรืออาจจะเป็นเวลาแบบเขาแชทคุยกันอะไรเงี้ย เราก็ต้องระมัดระวัง
พี ซี Clubhouse เอช คิว Hand Raising พี ซี Clubhouse Circular Background
อ่ะ เจอ เจอตรงที่เดิมแล้ว
Image Button เพื่อนของเพื่อน
อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่เพื่อนของ เพื่อนนะ
Image Button
เราก็มาโฟกัสที่ปุ่ม Home
Image Button Image Button Circular Background แต่เพื่อถ่ายทอดสด Circular Background เพื่อนของเพื่อน
อ่า เพื่อนของเพื่อนอยู่มาโฟกัสที่ปุ่มแตะเหนือปุ่ม
Image Button
Home เหมือนเดิม แล้วก็ปัดขวา
Clubhouse Circular Background
เลื่อนดูอีก
สาธารณะ
อ่า สาธารณะแล้วค่ะ
Image Button Circular Background แต่เพื่อถ่ายทอดสด
แต่เพื่อถ่ายทอดสดเจอปุ่มนี้แล้วค่ะทุกคน
Image Button Circular Background
นี่ปุ่มเหนือปุ่ม Home
Circular Background Image Button
เคาะเข้าไปเลยค่ะ
ปาร์ตี้ถ่ายทอดสด
นี่ค่ะ มันก็จะเหมือนเดิมเลย
Clubhouse ปาร์ตี้อนุญาตให้แชทในห้อง เช็คบัคใครๆห้องสาธารณะห้องสาธารณะใครๆก็สามารถเข้าร่วมได้เฉพาะเพื่อนเท่านั้นที่จะได้รับการแจ้งเตือน
มันก็จะขึ้นแบบนี้แจ้งเตือน เออรายละเอียดให้อ่านแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเรากดเปิดมันก็จะเป็น Public เลยนะคะทุกคน นี่ก็คือวิธีการสร้างห้อง
กลับปุ่ม
Clubhouse บนระบบปฏิบัติการ Android สำหรับชาว jieshuo Screen Reader นะคะ แต่สำหรับ TalkBack นะคะ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงนะคะ แต่ก็มีส่วนใหญ่ที่ใช้ jieshuo เป็นหลักนะคะ ก็เลย มาทำให้ คนละ อี พี ดีกว่า
ล่าสุดปุ่ม
ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน
กลับปุ่ม
ส่วนวิธีการสร้างห้องบนบ้าน หรือว่าเฉพาะเพื่อน ของเราเท่านั้นเนี่ย เหมือนกันเลยนะคะ แต่ มันอาจจะยากนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่า ยิ่งอ่าถ้าเกิดว่าเราจะสร้างห้องบนบ้านเนาะ สร้างห้องสาธารณะบนบ้าน ถ้าเกิดเรามีบ้านของตัวเอง เราก็สามารถสร้างห้องบนบ้านแล้วก็กดเปิดให้เป็น Public ได้ ก็คือสาธารณะให้ใครที่ไม่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกในบ้านเราเข้ามาด้วยก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราไปสร้างบนบ้านของคนอื่น เราต้องรอให้เจ้าของบ้านมากดเปิดห้องเป็นสาธารณะให้คนที่ไม่ได้จอยบ้านเราก็จะสามารถเข้าได้ แต่ถ้า เจ้าของบ้านเขาไม่ได้มากดเปิดห้องให้ก็ไม่สามารถเข้าได้ค่ะ มันก็อาจ จะยาก
New notification from YouTube ล่าสุดปุ่ม
มันก็อาจจะยากนิดนึงนะคะทุกคน
F นอหนูสอเสือ W สอง U New notification from พี ซี Clubhouse เอช คิว Image Button Circular Background เพื่อนของเพื่อน Image Button
อ่ะ
Image Button Clubhouse Circular Background สาธารณ Image Button Circular Background
อ่าสาธารณะแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะลองบ้านบนบ้านแต่
Image Button Clubhouse การแจ้งเตือน
ไม่รู้มันจะ ได้หรือเปล่านะ
Image Button Clubhouse Image button Image button Image button เพิ่มรูปภาพ Image button Image Clubhouse Circular background สาธารณะ Image Clubhouse
น่าบ้านสำหรับบ้านนี่ น่าจะอยู่
Image button Circular back Image button Clubhouse Image button Circular back สาธารณะ Image button เพิ่มรูปภาพ Image button Clubhouse Image button แต่เพื่อถ่ายทอดสด สาธารณะ Image button Circular Image button Clubhouse
บ้านนี่น่าจะอยู่แบบ สักครู่นะคะ
Image button Circular background สา Image button Circular Image button Circular พิมพ์ข้อความ Image เพื่อนของเพื่อน
สักครู่นะคะ
Image เพื่อนของเพื่อน Image button Circular background เพื่อนของเพื่อน Image Circular Image button พิมพ์เพื่อนของเพื่อน Image button Image button Circular background แบ่งปันความรู้และเกม
นี่ไง นี่ไง เจอบ้านแล้วนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยว
Image button Image button Circular back แชร์ Image button Circular background Image button Circular background แชร์
โอ้โห อ่ะ
Image button แชร์ Image Image Circular back บ้านปันรัก
<laughs> นี่ค่ะ อันนี้คือบ้าน
Circular background
บ้านที่เราจอยไว้นะคะ
Image button พิมพ์บ้านปันรัก
มันไม่ใช่บ้านเรานะคะ เราไม่สร้างนะคะ
Image button
เดี๋ยวโดนว่าเอา
Circular background บ้านปันรัก Image Circular Image Circular background Image button
ก็อาจจะมีบ้านที่เขาอนุญาตให้เข้ามาสร้างห้องเล่นได้กับบ้านที่ เราไม่สามารถเข้ามาสร้างห้องได้นะคะ เพราะว่า เขาก็อาจจะใช้เอาไว้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆ
พิมพ์ข้อความ บ้าน Image button Circular background บ้านปันรัก
เราจะหาบ้านของตัวเองนะคะทุกคน
Image บ้าน Image button Circular back คนชอบละครและการคุย
เจอแล้ว
Image button Image button พิมพ์ข้อความ Image button Image button อิสระทางไว้เพื่อพูดคุย
อ่า ตัดไปอีก
Image Image button Image เพิ่มรูปภาพ
ตัดไปอีก
Circular Image button Image Image เพิ่มรูปภาพ Circular background เฉพาะเพื่อนเท่านั้น
อ้าว ทำไมมันหลุด มันหลุด มันหลุดนะคะทุกคน
เพิ่มรูป Image button พิมพ์เฉพาะเพื่อนเท่า Image Image button Circular background คนชอบ Image button Circular background พิมพ์ข้อความ Circular back Image คนชอบ Circular background Image button Circular พิมพ์ข้อความ Image Image button Image button Circular background คนชอบละครและการคุย ทางไว้เพื่อพูดคุย Image button Image button Image button เพิ่มรูปภาพ คนชอบละครและการคุย Image button Image button Image button แต่เพื่อถ่ายทอดสด คนชอบละครและการคุย
เจอแล้วค่ะ
Image button
อ่า พอเจอแต่เพื่อถ่ายทอดสดก็เหมือนเดิม
Image button Circular background
อ้าว
Image button แต่เพื่อถ่ายทอดสด สาธารณะ
มันมัน มันเลื่อน มันเลื่อนไป
Image button แตะเพื่อถ่ายทอดสด สาธารณะ
มันเลื่อนนะคะ
Image Circular background สา Image button
มันเลื่อน มันเลื่อน
แท็บ Image button Image เพื่อนของเพื่อน
มันเลื่อน
Image Image button Image button Circular background ฮัลโหล Image button
ขอเวลาดู ขอเวลาหน่อยนะคะ
พิมพ์ข้อความ Circular background บ้านเดี่ยว
โอ้โห
Image Image button Circular background บ้านเดี่ยว แตะเพื่อถ่าย Image Image button Circular background บ้านเดี่ยว Image button Image button Clubhouse Circular back สาธารณะ Image button
เนี่ยค่ะทุกคน มันจะยาก นิดนึงนะคะ
Image button
สำหรับถ้าเกิดใครจะสร้างห้องบนบ้าน
Circular background Image บัตรสาธารณะ Circular background Image button Image พิมพ์ข้อความ Circular background Image บัตรพิมพ์ข้อความ Image เพื่อนของเพื่อน Image Image button Circular background ห้องสื่อสร้างสรรค์งานดนตรีเทเรโอ
โอ้โห
Image button พิมพ์ห้องสื่อสร้างสรรค์ Image button Circular background ห้องสื่อสร้างสรรค์งานดนตรีเทเรโอ Image พิมพ์ห้องสื่อ Image button Circular background ห้องสื่อสร้างสรรค์งานดนตรี Image พิมพ์ห้อง Image button Circular back ฮัลโหล Image ฮัลโหล Image button Image พิมพ์ข้อความ ฮัลโหล Image Image พิมพ์ข้อความ Circular background Circular back Image Circular background Image พิมพ์ข้อฮัลโหล Image button Circular back ฮัลโหล Image Circular Image พิมพ์ฮัลโหล Image button Circular background Image button ฮัล Circular background Image พิมพ์ฮัลโหล Image button Circular background เฉพาะเพื่อนเท่านั้น
อ่า เกือบ เกือบถึงแล้ว
Image button พิมพ์ข้อความเฉพาะ Image button Insert พิมพ์ข้อความ เฉพาะเพื่อนเท่านั้น Image พิมพ์ข้อ Image button พิมพ์ข้อความ เฉพาะเพื่อนเท่านั้น Image พิมพ์ Image button Image Circular background บ้านเดี่ยว Image Image button Image button Circular background บ้านเดี่ยว Image button
เมื่อกี้บ้านเราเองนะคะคนชอบละครและการ
Image button พิมพ์ข้อความ
คุย
Circular background บ้านเดี่ยว Image Circular Image button
แต่ว่าเดี๋ยว
บ้านเดี่ยว Image Image button Circular background เพื่อนของเพื่อน
ก่อน
Image เพื่อนของ Image Image button
เดี๋ยวเราจะ ลองทำให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะ
Circular background ห้องสื่อสร้างสรรค์งานดนตรีเทเรโอ Image Image button Circular background อยู่เย็นเป็นสุข
อื้อหือนี่ไง
Image button พิมพ์อยู่ Image button Image Circular background บ้านปันรัก
มันมี ม่าน อ่า
Image button พิมพ์บ้าน Image button Circular background Happy Station
โอ้โหบ้าน
Image Image button Circular background พิมพ์ข้อความ ฮัลโหล Image Image button Circular Image พิมพ์ข้อความ เซอร์คานถึงสกริง Image พิมพ์ข้อความ เฉพาะเพื่อนเท่านั้น Image Image button Circular background คนชอบละครและการคุย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเค
Image button เซอร์พิมพ์ข้อความ
อ่า
Image button Image button
ปัดขวาไป
Image เซอร์ค้างไว้เพื่อพูดคุย Image button
ปัดขวา ไปอีก
Image button Image เพิ่มรูปภาพ Circular background คนชอบละครและการคุย Image Image button
ปัดขวาไปอีก
Image บัตแตะเพื่อถ่ายทอดสด คนชอบ Image Circular back เซอร์หน้าหลักปุ่ม Circular back Image button Circular background Image button แตะเพื่อถ่ายทอดสด สาธารณะ
อ่า เนี่ยค่ะ พอพอเราเจอแตะเพื่อถ่ายทอดสดไปปุ๊บ พอเราแตะมันจะเลื่อนกลับไปเป็นโหมดสาธารณะก็คือโหมดสุดท้ายเลยนะคะทุกคน ก็ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า เอ่อทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้
กลับปุ่ม
แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ขอให้เราสร้างห้องแบบสาธารณะ หรือว่าสร้างห้องแบบเพื่อนของเพื่อน ได้มันก็ดีแล้วนะคะทุกคน ส่วนบนบ้านเนี่ย ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเราแตะเข้าไปในบ้านแล้วเราค่อยไปเปิดทีหลังเนี่ยมันจะได้หรือเปล่า นะคะ เพราะมันอัปเดตใหม่ก็ยังไม่ได้ลองดูเหมือนกันนะคะทุกคนวันนี้ก็อาจจะมี ผิดมีถูกบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนก็มาลองให้ทุกคนได้ รับฟังกันนะคะ แต่มันก็ง่ายอยู่แหละค่ะสำหรับชาว jieshuo แต่มันต้องระวัง jieshuo มันเลื่อนหน้าได้มันมันก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามันเร็วนะคะทุกคน เดี๋ยวสำหรับ TalkBack จะมา พาไปดูวันหลังนะคะทุกคน โอเคค่ะ
ล่าสุดปุ่ม วันยูอาตัวเลือกขั้นสูงตัวบันทึก หยุดชั่วคราวปุ่ม
สำหรับวันนี้ก็ มาพบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ คราวหน้าค่ะ